จากการประกาศนโยบายสำคัญของกระทรวงสาธารณสุข 5+5 เร่งรัด พัฒนา สานต่อ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นายสมศักดิ์เทพสุทิน ที่ต้องเร่งดำเนินการเพื่อประชาชนมีสุขภาพดี โดยเฉพาะการยกระดับ 30 บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว และการแพทย์ปฐมภูมิที่เน้นบูรณาการภารกิจถ่ายโอนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล สำนักงานสาธารณสุขอำเภอ เป็นหน่วยงานสำคัญระดับพื้นที่ที่ใกล้ชิดประชาชน การยกระดับศักยภาพผู้บริหารสาธารณสุขระดับอำเภอให้มีความเข้มแข็ง จึงเป็นสิ่งสำคัญให้การดำเนินงานตามนโยบายเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ กระทรวงสาธารณสุข โดยกรมอนามัย จึงร่วมกับคณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น สมาคมส่งเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพไทย ชมรมสาธารณสุขอำเภอแห่งประเทศไทย จัดทำหลักสูตรเสริมสร้างศักยภาพผู้บริหารสาธารณสุขอำเภอระดับสูง เพื่อเป็นพี่เลี้ยงด้านสุขภาพ Health Coacher ระดับอำเภอ รองรับการขับเคลื่อนนโยบายการแพทย์ปฐมภูมิ ยกระดับคุณภาพบริการปฐมภูมิ 3 ด้าน คือ พัฒนารูปแบบบริการสุขภาพปฐมภูมิด้วยเทคโนโลยีทันสมัย พัฒนาระบบข้อมูลบริการสุขภาพ ให้เอื้อต่อการให้บริการแบบไร้รอยต่อ ส่งเสริมการเข้าถึงบริการสาธารณสุขที่สะดวก รวดเร็ว และสามารถจัดการสุขภาพตนเอง ครอบครัว และชุมชนได้อย่างเหมาะสม เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงบริการสุขภาพอย่างทั่วถึง เท่าเทียม เป็นธรรม ลดความแออัด ลดรอคอย ลดป่วย ลดอัตราการเสียชีวิต ขณะนี้มีผู้ผ่านหลักสูตรผู้บริหารสาธารณสุขอำเภอระดับสูงจำนวน 200 คน ในขณะที่ประชาชนทุกพื้นที่ ทุกหย่อมหญ้าต้องการการดูแลสุขภาพอย่างทั่วถึง กรมอนามัยจึงร่วมกับภาคีเครือข่าย จัดทำรูปแบบการส่งเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพระดับอำเภอ ภายใต้แนวคิดอำเภอสุขภาพดี โดยผ่านกลไกสาธารณสุขอำเภอทั่วประเทศ พัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอตามองค์ประกอบ UC Care เฝ้าระวัง คัดกรอง และประเมินสุขภาพประชาชนในพื้นที่ผ่าน Health Station สุขศาลา ส่งเสริมให้เกิดพฤติกรรมด้วยชุดสุขภาพ Health Package ระดับครอบครัว ชุมชน กินดี 1 อำเภอ 1 เมนู สุขภาพอายุวัฒนะ เมนูชูสุขภาพ จิตดี สุขภาพดี มีคลินิกวัคซีนใจในชุมชน แก้ไขปัญหายาเสพติด ลดเหนื่อยนิ่ง ส่งเสริมกิจกรรมทางกาย สัมพันธภาพดีสร้างความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล ครอบครัว และชุมชน สิ่งแวดล้อมปลอดภัย จัดการปัจจัยเสี่ยง เพิ่มปัจจัยเอื้อ ด้านสิ่งแวดล้อม ส่งผลให้ประเทศไทยมีอำเภอสุขภาพดีจำนวน 808 อำเภอ โดยมีอำเภอสุขภาพดีระดับ Platinum Plus จำนวน 300 อำเภอ นับเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการส่งเสริมสุขภาพ อนามัยสิ่งแวดล้อม และสร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพให้เข้าสู่วิถีชีวิตประชาชนระดับอำเภอ รองรับนโยบาย 5+5 การถ่ายโอนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพระดับตำบล ไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ถือเป็นความท้าทายของผู้บริหารสาธารณสุขอำเภอทุกท่าน ที่ต้องมุ่งมั่นพัฒนาระบบสาธารณสุขระดับอำเภอให้ดีขึ้น เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทยต่อไป กรมอนามัยส่งเสริมให้คนไทยสุขภาพดี